พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากก็มีสี เรื่องคำพูดนี่ บางครั้งบางที เราคิดว่า เรื่องจริงต้องพูด ถูกและพูดจริง แต่ถามว่าไม่พูดได้ไหม มันก็ได้นะ พูดนะมันรู้ระยะเวลา ก็ได้ ถ้าไม่พูดอย่างนั้นก็อันตรายได้เหมือนกัน พระพุทธเจ้า ตรัสบอก เรื่อง จริง แท้เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นประโยชน์ เลือกเวลาที่จะพูด คือเลือกเวลาที่จะตรัสบางครั้งบางทีเรื่องจริงๆ ถ้าเวลามันไม่เหมาะมันก็ไม่ได้ พูดไม่ได้ มันไม่ควรพูดไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากก็ไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นประโยชน์ไม่พูดเลย เรื่อง จริงแท้แต่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นประโยชน์ก็ยังไม่พูด ไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจ จำเป็นอะไรต้องพูด เลือกเวลาที่จะพูดก็ได้ แต่ถ้าไม่พูดเลยก็ได้ อย่าคิดเสียว่าเรามีหน้าที่พูดแล้วเราจะพูด เรามีหน้าที่นั้นแล้วเราต้องทำอย่างนั้นอย่างเดียว บางทีพูดไปภัยมาถึงตัว ไม่ต้องไปโทษใครหรอก โทษตัวเองเพราะพูด บางทีใช้ความเก่ง แกร่งกล้า กลายเป็นว่าเสือกในภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าเสือก คนที่เขาทำอะไรที่ ด้วยทุ่มเทชีวิต และไปวิพากษ์วิจารณ์ เสียหายนี่ ก็เขา อาจจะตอบกลับเอาก็ได้ บางทีพูดไปแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์แก่ มวลมหาประชาชนมากมายมหาศาล แต่เริ่มนึกถึง ชนกลุ่มน้อยที่เขาต้องเสียหายที่เขาทำไปแล้วมันเกิดความเสีย มันเห็นว่าถ้าเขาทำแล้วมันดีไม่ทำแล้วมันเสีย อันนั้นก็ จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้อง ไม่พูดดีกว่านะไม่พูดดีกว่า เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะว่า พูดให้รู้จัก การเวลาพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าพูดแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องพูดก็งดไว้ก่อนก็ได้นะ ฝากไว้เป็นประโยชน์แน่นะ สวัสดี